เรื่องวิชาโฟเนติกเมื่อตอนเช้า อยากจะบ้าตาย หลังจากที่พี่ผมแดงหน้าดุอยู่ๆก็เข้ามาทะเลาะกับพี่มิน ไม่รู้ชื่อพี่เขาแฮะ แกล้งทำเป็นไม่รับรู้ทันไหมนะตอนแรกก็นึกว่าเรื่องจะจบที่พี่มินโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียว แต่
ถ้างั้นเจนเป็นอะไรถึงชอบมายุ่งเรื่องของพวกเราจังเลยล่ะ
ฮะ พี่มินที่ดูมุ้งมิ้งเรียบร้อยกลับสวนพี่ผมแดงด้วยรอยยิ้ม จนเกือบจะมีการวางมวยขึ้นมาจริงๆ
ไอ้มินโอ้ยพอได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ป้าบวกปากร้ายไม่เบาแล้วสวรรค์ก็ส่งพี่เกาเข้ามาพอดี
อีเจนแกทำบ้าอะไรวะ
แล้วก็ตามมาด้วย ครับก็ลาวีขอบคุณสำหรับกาแฟนะครับ แต่เช้านี้ผมดื่มเองนะครับ
อาจารย์
ก็เพราะแบบนั้นล่ะ
ผมไปนั่งหน้าก่อนหวังว่าทุกคนจะประจำที่พร้อมในการเรียนนะ
เรื่องก็เลยจบลงไปดื้อๆซะแบบนั้น หลังเลิกเรียนก็ไม่มีการไปหาเรื่องอะไรอีก จะมีเสียงนินทาจากในคลาสเล็กน้อยคนก็ดูไม่ค่อยตกใจกันสักเท่าไหร่
แต่ทุก
เอาของที่ฝากวันนี้ อ๋อขอบคุณค่ะ แล้วก็มีอะไรอยากจะถามหน่อยด้วย ว่ามาเลยค่ะ เมื่อเช้าตอนเรียนโฟเนติก มินไปนั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะค่ะรู้จักกันเพราะเคยไปแข่งวิชาการด้วยกันอ๋อนี่เป็นเด็กหัวดีเป็นเก่งอะไรแบบนี้เหรอ
ก็ใช่ รู้จักกันหรือไง แต่รู้จักกันอีก ใช่ค่ะ
ที่คิดนะเนี่ยกำลังจะหลอกด่าอะไรกันหรือเปล่าคะ บ้าน่ะนี่กำลังชมต่างหากแล้วอีกคำถาม
ถึงไม่อยากให้
ทำเหมือนรู้จักกันด้วยล่ะแล้วไงว่าสำหรับพี่น่ะมีน่ะพี่เฉยๆแล้วก็เหม็นบุหรี่มากค่ะช่วยถอยออกไปพอใจหรือยังก็นิดหน่อยแล้วสรุปทำไมต้องไม่อยากรู้จักกันด้วยล่ะตอนที่พี่น่ะมีแต่คนอยากรู้จักเป็นคนสวยและคนดังมากทางนอกมหาลัยช่วยหยุดยัดเยียด
แล้วทั้ง ที่แต่คนอยากรู้จัก แล้ว จริงๆเลยนะคะพี่กะพี่สักทีนะคะ
รสนิยม พี่นะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาเรียนอย่างสงบสุข
ไม่อยากตกเป็นเป้าให้ใครเอา
ไม่อยากจะยุ่งกับใครทั้งนั้น
ไปนินทาเข้าใจไหม
เพื่อการใช้ชีวิต
ยิ่งกว่าโรงเรียนประจำอีกไหม
ในมหาลัยอย่างสงบสุข ตรงๆแค่ต้องมานั่งข้างๆด้วยนี่ก็แย่กว่าที่คิด
สวัสดีครับไม่ได้มาถึงครับน้องปีหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ
ตกเป็นเป้าสายตาทั้งของอาจารย์ของรุ่นพี่ที่เรียนด้วยไปเลยจริงๆสวย
น้องที่นั่งข้างๆกันชื่ออะไรนะเข้ามาโดน
สงสารน้องแก่ทั้งที่ปีอื่นก็
ลูกหลง
คิดแล้วยิ่งปวดหัวจะ ดังนั้น ตอนนี้สถานะของพี่น่ะก็เป็นแค่คนรับใช้เท่านั้นแหละ ฮะ โอ้โห คำพูดคำจาน่าหงุดหงิดจริงๆแฮะ งั้นตอนนี้ก็คือ พี่ต้องทำตามที่น้องบอกให้ได้ทุกเรื่องไม่มีข้อแม้ใช่ไหมคะ
แบบ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่อยากโดนเอาเรื่องบุหรี่ไปบอกก็คงต้องขอความร่วมมือด้วยค่ะ
ใคร
เข้าใจแล้วค่ะ น้อยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเด็กนี่ไม่ได้แค่อยากยังไม่อยากเข้าสังคมและไม่อยากไปจุน
แต่ยังเข้ารับน้อง
เด็กอีกแล้ว โอเคค่ะ พี่จะระวังไม่ให้หลุดปากแบบที่น้องกี้บอกนะคะ แค่เราทำอะไรที่เป็นที่รู้จัก
ก็ได้
จนรับน้องไม่ได้
ของเขากันนะ
จะทำยังไงดีดาวเดือน
ประกวด